Life Max Plan แผนธุรกิจจาก Unilever Life ที่ให้คุณได้ง่าย ได้มาก ได้ชัวร์ จากรายได้เสริมที่แสนจะ simple มาจนถึงการสร้างรายได้ที่ได้มากแบบซุปเปอร์ที่จะเติมเต็มชีวิตของคุณให้สมบูรณ์ในทุกด้าน แต่จะดีขึ้นไปอีก เพราะด้วยรูปแบบของแผนที่ไม่ใช่แค่การสร้างความสำเร็จเพียงลำพัง แต่เป็นการสร้างเพื่อให้คุณได้ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของทีม Business Partner ของคุณให้ดีขึ้นได้ด้วยชัวร์จากแผน Life Max Plan เพราะการดีไซน์แผนรายได้ของ Life Max Plan คุณสามารถเลือกได้ว่าวันนี้คุณต้องการมีรายได้ที่เท่าไหร่ ซึ่งมีเฉลี่ยตั้งแต่หลักพันเพื่อเป็นรายได้เสริม จนไปถึงหลักหมื่น หลักแสน เพื่อเป็นรายได้หลักที่ตอบโจทย์ชีวิต และประกันความมั่นคงของครอบครัว และยังมากได้ถึง 7 หลัก หากคุณทุ่มเทกับธุรกิจ Unilever Life อย่างจริงจัง เรียกได้ว่าเป็นการลงแรงขยันให้ถูกที่ ได้รับผลตอบแทนที่ถูกใจ ในการทำงานที่ทุ่มเท ตัวคุณก็มีโอกาสขึ้นมาเป็น Business Partner ระดับ REBP ขึ้นไป พร้อมรับผลตอบแทนความภาคเพียรด้วยโบนัสกองทุนปันผลในประเทศ ซึ่งหากคุณสามารถรักษาผลงานในระดับ REBP ติดต่อกันครบ 12 เดือน คุณก็จะได้รับโบนัสพิเศษจากกองทุนบ้านอีก 0.15% ถึง 0.3% เช่นเดียวกัน หากคุณสามารถรักษาผลงานในระดับ NEBP ติดต่อกันครบ 12 เดือน คุณก็จะได้รับโบนัสพิเศษจากกองทุนขยายธุรกิจอีก 0.15% ถึง 0.3% ยังไม่หมดนะครับ เพราะแผน Life Max Plan ยังมอบรายได้ให้เหนือชั้นขึ้นไปอีก เมื่อคุณขึ้นตำแหน่งระดับ IEBP และรักษาคุณสมบัติติดต่อกัน 12 เดือน คุณก็จะได้รับโบนัสเพิ่มจากกองทุน Whirlpool ที่เป็นกองทุนเติบโตยั่งยืน โดยรับโบนัสรวมสูงสุด 0.2 ถึง 0.4% เรียกได้ว่าเป็นการรับรายได้แบบเจ้าของกิจการกันเลยทีเดียว ไม่ต้องเสี่ยงการลงทุน และยังเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนอีกด้วย ไม่ต้องวุ่นวายสร้างแบรนด์เองให้เหนื่อย ไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้าจำนวนมาก ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปจัดส่ง เพราะทุกอย่างนี้ Unilever Life เคลียร์ให้ทุกขั้นตอน เพราะไม่ว่าคุณจะต้องการแค่รายได้เสริมสำหรับการใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ หรืออยากมีอาชีพที่ 2 ที่ไม่กระทบกับงานหลัก หรืออยากสร้างอนาคตด้วยธุรกิจที่มั่นคง Unilever Life พร้อม support ให้คุณในทุกๆไลฟ์สไตล์อย่างที่คุณปรารถนา ด้วยแผนรายได้ Life Max Plan ที่ให้คุณได้ง่าย ได้มาก ได้ชัวร์ Unilever Life เปลี่ยนเพื่อทั้งชีวิต